ศาสตราจารย์ดรทินาแขมมณี ท่านดรสายพินศรีหรัตน์ ท่าน ศึกษานิเทศ วิชัย สุปิงคลัด ข้าราชการบำนาญศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ คณะครูอาจารย์ ที่เคารพรักทุกท่านครับ นับว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสามปทุมธานี ที่ พวกเรา ถือว่า เราได้แม่ครู ของระดับประเทศมานะครับ ที่ท่านจะได้มาเติมเต็ม ให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำถือว่าเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้แลกเปลี่ยน ในเรื่องของศาสตร์ของการสอน ในเรื่องของหลักสูตรที่โรงเรียนได้ดำเนินการ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ และคุณครู ไม่เข้าใจประเด็นไหนที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์ วันนี้เราเปิดเวที ให้คณะคุณครูได้มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน รองศาสตราจารย์ดรทินาแขมมณีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่วันนี้ท่านได้เสียสละเวลามีค่าของท่าน นะครับ หลายท่านทั้งในกระทรวงทั้ง ในวงการศึกษาเนี่ยถามผมว่า เอาอาจารย์มาได้ยังไงเพราะอาจารย์ไม่รับงานแล้ว นะครับ เป็นความ รักและความผูกพันนะครับ ที่เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ท่านสมัยท่านไปช่วยเหลือที่โรงเรียนราชโดมโดยนำโดยท่านอาจารย์วิชัย สุปิงคลัด นะครับ แล้วก็ให้ท่านไป ในเชิงวิชาการ นะครับ ที่ไปแนะนำคุณครูเพื่อเป็นพัฒนาในเชิง สร้างสรรค์ นะครับ เชื่อไหมว่าผลสัมฤทธิ์โอเน็ตของเรานะณเวลานั้นขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาสที่มาอยู่เทพศิรินทร์คลองสามปทุมธานี นะครับ ท่านก็ติดตามเฝ้าผลงานมาโดยตลอด จนระยะเวลาสุกงอม นะครับ ท่านก็ได้กรุณานะครับ ได้มาให้คำแนะนำในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรของเราวันนี้นะครับ คุณครูก็จะได้ ต้นฉบับว่าการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งไปสู่หลักสมรรถนะเนี่ยมันเป็นอย่างไรประการแรกนะครับ แล้วก็รูปแบบการสอน ซิกมาโมเดลเป็นอย่างไร มันคืออะไร มันคือหลักการหรือเป็นคือการจัดกิจกรรม นะครับ แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือตัวแทนคุณครูที่จัดการเรียนรู้เนี่ย จัดแบบนี้มันถูกต้องไหมมันมีอะไรไหมนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของของการจัดงานในวันนี้นะครับ ที่ท่านก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงในท่านหนึ่งนะครับ คือท่านดรสายพินศรีหลักษณ์นะครับ ที่ท่านได้เสียสละเวลานะครับ แล้วก็ผมได้เชิญมาเป็น พี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาโรงเรียนในด้านของของวิชาการ นะครับ ในในส่วนของตรงนี้ นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือพระอาจารย์เรานะครับท่านอาจารย์วิชัย สุปิงคลัดอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ที่ท่านมาจากสุรินทร์เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับได้ไปพัฒนาคุณครูที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม แล้วก็ท่านก็มาตรงนี้ต่อนะครับนี่คือคนที่อยู่ในวงการศึกษาที่อุทิศตนให้กับวงการศึกษาไทยนะครับเป็นสร้างบุญสร้างกุศลแล้วท่านยังมอบ ชุดงานวิจัยนะครับของของของตรงนี้มาให้พวกเราได้ได้นำมาสู่สู่โรงเรียนนี่คือบทบาทหน้าที่ของครูจริงๆนะครับที่ที่จะต้องมีความเข้มแข็งในเชิงวิชาการของพวกเรานะครับ ทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ก่อนที่ผมจะนำเข้าสู่ กระบวนการ กระบวนการนำเสนอทั้งรูปแบบทั้งทฤษฎี ทั้งเรื่องของการจัดทำและปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ขอให้ทางได้ทางวิทยากรนะครับได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้น และรับชมจาก วี ดี อาร์ เบื้องต้นก่อนของทางโรงเรียนขออนุญาตรับชม วี ดี อาร์ ครับ
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีลูกแม่อำเภอ วิสัยทัศน์ไกล ใจกว้าง ร่างธรรมะ มารยาทงาม โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี เป็นโรงเรียนรัฐบาล ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ตั้งอยู่บริเวณถนนเลียบคลองสิบสาม ตำบลบึงคอไห อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี และเป็นโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเทพศิรินทร์ ปัจจุบัน โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการบริหารงานโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายณพงศ์ เลื่อมใส และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอรอนงค์ ครองพงศ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายโสภณ จินดามาลี นายกสมาคมผู้ปกครองและครู นายสะอาด สิริพุทธ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบ คน และนักเรียนจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทียบเคียงมาตรฐานสากล ได้แก่ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น แผนการเรียนทั่วไป และแผนการเรียนห้องเรียนโครงการพิเศษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ Gifted Education Program หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาต่างประเทศ ศิลปภาษา แผนการเรียนศิลป์คำนวณ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและเทคโนโลยี เอ็ม โอ ยู มทรธัญบุรี และแผนการเรียนทั่วไป เอ็ม โอ ยู เทคนิคธัญบุรี โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ได้มีการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน อาคารเรียน สาธารณูปโภค และแหล่งการเรียนรู้ เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ โดยคำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมในการเพิ่มพูนศักยภาพของผู้เรียน เสริมสร้างพัฒนาการคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมพหุปัญญาของนักเรียน การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำบนพื้นฐานของความเข้าใจศักยภาพและความสนใจ เช่น ดนตรี กีฬา เทคโนโลยี ทักษะอาชีพ เกษตรอัจฉริยะประณีต โดยมีการดำเนินการด้านเกษตรในโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต หนึ่งในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ของโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ด้านอิเล็กทรอนิกส์ นำมาผสมผสานเข้ากับงานด้านการเกษตร แก้ไขปัญหาการบริหารจัดการฟาร์มให้กับแปลงเกษตรของโรงเรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่เน้นการบริหารจัดการ และเทคโนโลยีฟาร์มอัจฉริยะ Smart Farm หรือ Intelligent Farm สอง เพื่อส่งเสริมการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ สาม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางปัญญา มีความรู้ทางทฤษฎี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถคิดวิเคราะห์ และมีสมรรถนะในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการงานอาชีพ โดยใช้หลักกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ มีบุคลิกภาพ และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงานอาชีพ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ สอง โครงการศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ Outdoor Science Lab โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษาภายในโรงเรียน โดยการนำของนายณพงษ์เลื่อมใส ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ในการสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำโรงเรียนสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล และนำสู่สมดุลอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยอาศัยการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการทำเกษตร ที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกผักตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการเก็บเกี่ยว เพื่อนำไปจำหน่ายให้ครูและผู้ที่สนใจ นักเรียนจะได้รับทั้งการเรียนรู้ทางวิชาการ การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ การมีคุณธรรมจริยธรรม ในเรื่องขององค์ความรู้ที่เกิดขึ้น และเกิดทักษะทางอาชีพแก่ผู้เรียนต่อไป สาม โครงการสวนพฤกษศาสตร์ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ จัดตั้งงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อเป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึกด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยให้เยาวชนนั้นได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ พัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของนายณพงษ์เลื่อมใส ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายกสมาคมผู้ปกครองและครู เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และคณะครู ที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มุ่งหวังให้การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองดี จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี ทำให้โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ อาทิเช่น หนึ่ง รางวัลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ในระดับ เอ สอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สี่ ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับรางวัลระดับทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองปีซ้อน ห้า รางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมชาย ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี มุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานตามบริบทของตนเอง ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และชาวเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานีทุกคนที่ร่วมกันพัฒนา ในก้าวต่อไป โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสาม ปทุมธานี ยังคงมุ่งมั่น ทุ่มเท และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยคุณครูทุกคนได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ความว่า เป็นครูใช่ไหม ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี